วิธีเข้าเรียน One Academy นะคะ ไปที่ Chrome ค่ะ พิมพ์คำว่า oneecosystem.eu หรือ .co นะคะ จิ้มคำว่า One Academy ค่ะ ข้างๆ One Life ทางซ้ายมือเห็นไหมคะ จิ้มเข้าไป Sign in ค่ะ ด้วยอีเมลและ password หลังจากนั้นแล้ว เลือก My Course ไปคะ See all See all Course แล้วก็เลือก Finance ค่ะ เห็น Finance ไหมคะ จิ้มไปที่ Finance ค่ะ Introduce ก็จิ้ม Start Now ค่ะ แล้วก็ level 1 นะคะ อันนี้ Introduce to Finance นะคะ การเงินพื้นฐานเบื้องต้น บทที่ 1 บทที่ 2 บทที่ 3 บทที่ 4 บทที่ 5 บทที่ 6 บทที่ 7 บทที่ 8 เนี่ยค่ะ เป็นบททดสอบนะคะ เข้าไปทำค่ะ แค่นี้นะคะทำให้ครบนะคะ ผ่านนะคะเลเวลอ่ะ กี่คะแนนไม่รู้จำไม่ได้แล้ว ถึงจะได้ Academy Token มาแถมแล้วก็มา Mining เป็นวันนะคะ ใครไม่ทำอดนะ